แวะไปดูเมโร่ วันที่ 7 กรกฎาคม 2559 ขวบกว่าครับ ผมจำไม่ได้ว่าขวบเท่าไหร่ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบครับพ.ศ.ที่บันทึกนี่ 2559 มางวดนี้เมโร่ดูเหมือนจะผอมลง ให้ดูหน้าชัดๆนะครับ ไซบีเรียน พันธุ์ผสมกับอารัสกันนะครับตอนนี้ก็ขวบกว่า เป็น ร่าเริงแจ่มใสครับ วันนี้แล้วก็วันนี้มาจับโปเกมอนด้วยแล้วก็ มาพาเมโร่เดินเล่น เป็นช่วงที่เกม มือถือออนไลน์โปเกมอนยอดฮิตนะครับตอนนี้อยู่ที่ไหนก็เจอแต่โปเกมอน ขนาดเจ้าอาวาสยังบ่นเลยตอนนี้เขตอภัยทานวัดห้ามจับโปเกมอน ระบาดทั่วเมืองนะครับโปเกมอนตอนนี้ เห็นเจ้าของเมโร่ก็จับโปเกมอนไปด้วย แล้วก็จูงเดินเล่นด้วย เมโร่มา
ไปจบแล้วถ้ามันร้อนอ่ะ
ร้อนเมโร่ไปเมโร่ไปลูกไป อ๋อมันวิ่งมันเนี่ยครับเห็นอ๋อเห็นตัวนู้นครับเล็กๆแวบๆซูมให้ดูครับตัวนี้เลย โอ้โห เมโร่ หาคู่ต่อสู้ที่มันแมทกับตัวเลยนี่ตัวเล็กนิดเดียว กำลังจะเข้าฤดูหนาวเดือนนี้เดือน สิงหาคม